Lovely Sakura ภูมิใจเสนอ คลินิกหรรษา คุณปัญญาอ่อนครับ
อ้าวเฮ้ย มีแต่ผมที่นั่งอยู่ตรงหน้าหมอเป๊ะๆเนี่ย หมอจะใส่เดียวกับผมเหรอ
ผมหมายถึงคนไข้เสื้อสีน้ำตาลคนนี้ครับ เขาชื่อนายปัญญานามสกุลอ่อน
พ่อแม่มันโกรธอะไรกันหรือเปล่าวะ ถึงได้ตั้งชื่อแบบเนี้ย
คุณประสบอุบัติเหตุ
เฮ้ยหมอ มันจะมากไปแล้วนะ นี่หมอแช่งผมเหรอ
เปล่าครับ พี่เสื้อดำข้างหลังคุณน่ะ เขาถึงคิวตรวจแล้ว เขาชื่อนายประสบ นามสกุลอุบัติเหตุ
หมอครับ พอดีผมมีธุระที่บ้านคนฝั่งโน้น จอดรถเอาไว้ตรงนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
เอาทำไมล่ะครับ คันนั้นยังจอดได้เลย ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้มีธุระในคลินิก
อ๋อ คันนั้นน่ะเหรอครับ มันไม่ได้ถามครับ คุณหมอคะ แย่แล้วค่ะ ลูกฉันกินยาฆ่าแมลงเข้าไป ดูสิคะ ชักใหญ่เลย เอ กินยาฆ่าแมลง อ๋อ ไม่ต้องห่วงครับ ลูกคุณไม่ใช่แมลง
หมอครับ ผมว่าผมน่ะ หูดับครับ
งั้นก็ไปตรวจตับเลยครับ
หา มันเกี่ยวอะไรกันครับ
อ้าว ไม่เคยได้ยินเหรอ ก็เพราะหูดับตับไหมยังไงล่ะครับ อ้าวคุณคิวสุดท้ายถึงสักที แล้วนี่เป็นอะไรมาครับ
เป็นคนข้างบ้านหมอครับ
เอ้า อย่ามากวนน่ะ ไม่เป็นอะไรแล้วมาทำไมครับ แบบเนี้ยเสียเวลาผมนะครับ ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น
ก็แค่จะมาบอกว่าบ้านหมอไฟไหม้ครับ จะบอกตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่าต้องรอคิว
เฮฮากันไปค่ะ อาจจะมีเสียงจิ้งหรีดแทรกบ้างอะไรบ้างนะ FC ดั้งเดิมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ และสำหรับ FC ใหม่ที่ชอบ สามารถ support ได้ด้วยการ Subscribe กับกระดิ่งช่อง แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ